ใช่ไหมแพ้ วันนี้บอกเลยว่ารถนำเข้านะครับจากอังกฤษ UK Spec
สวัสดีครับพี่
สวัสดีน้องนิวด้วยเอามาฝากอีกแล้วคราวที่แล้วก็เป็น
ครับพี่
C220 ใช่ไหม
ใช่ครับ
Sunroof อันนั้น UK เลยเหมือนกันนำเข้าอังกฤษ
ใช่ คันนี้ก็เหมือนกันครับพี่
สุดยอดนะวันนี้มันมีอะไรน้องนิว
วันนี้เรามีเป็น Mazda Demio ครับพี่
สุดยอดเลยนะฮะ
ปี 2002
สวยๆเลยนะฮะปีเนี่ย2002นะครับเริ่มแต่ตั้งแต่2000นะ2002หรือ2000เท่าไหร่นี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะดูในเล่มทะเบียนให้อีกทีหนึ่งนะฮะ คันนี้บอกเลยว่าสเปคคร่าวๆนะครับคันนี้เป็น Mazda Demio นะครับ ผลิตโดย Mazda Motor นะ Corporation นะเพื่อนๆนะจากญี่ปุ่นเลยนะคันนี้นะครับรหัสตัวถังเป็น JMZ น้องนิว คันนี้บอกเลยว่าผลิตที่ญี่ปุ่นก็จริงนะครับแต่ว่านำเข้าไปขายที่ประเทศอังกฤษ นะครับทั้งคันเลยด้วยนะไม่ใช่จดประกอบนะแล้วก็บอกเลยว่าส่งไปขายที่ประเทศอังกฤษเนี่ยนะครับผ่าน dealer Mazda นะชื่อ Sterling Ham นะครับจาก Mazda เลยมีสติกเกอร์เนี่ยอยู่ที่หลังรถเลยนะครับบอกเลยว่าการันตีว่ารถนำเข้าแท้แน่นอนนะครับล้อยังเป็น OEM เลยเพื่อนๆนะครับ OEM ก็คือจากบริษัทเลยนะครับข้ามน้ำข้ามทะเลมายังไงก็คือแบบนั้นเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็เป็นซันรูฟด้วยนะครับข้างบนแอบมีราวเนี่ยสามารถที่จะวางเป็นแคมปิ้งได้ด้วยนะครับมี rack หลังคาสามารถใส่ได้นี่ครับ Mazda Demio เพื่อนๆสวยมากๆแสนกว่าบาทเพื่อนๆนะครับเอารถนำเข้าไปใช้เล่นๆกันนี่ครับ นี่ฮะสติกเกอร์นี้บอกเลยว่าการันตีสุดๆนะครับ รูปทรงสวยนะแฮชแบ็ก5ประตูนะครับสวยๆเลยนะครับ UK Spec อีกแล้วนะครับนำเข้าทั้งคันเลยสวยมากๆนะครับ คันนี้ ซื้อเก็บได้นะซื้อใช้ซื้อสะสมได้นะครับ บอกเลยว่าสวยสะอาด มากๆนะครับรูปทรงก็ กระทัดรัดนะ
แบ็คพี่5ประตู
ใช่คือรถมันจุ้มปุ๊กดีอะพี่ว่านะครับเนี่ยไฟหน้านะครับแล้วก็พวกอย่างสปอตไลท์นะครับกันชนโลโก้เนี่ยก็ยังสวยอยู่เลย นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูภายในกันดีกว่า
แจ๊สเลยพี่
นะนิดนึงแล้วก็มีซันรูฟให้ด้วยนะครับ ภายในเนี่ยก็ได้ feel แบบ 90 90 หน่อยๆนะ กระจกนะครับไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ นะครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่อง1,300ใช่ไหมคันนี้
ใช่ครับพี่
นะครับ
ประหยัด
นี่เครื่อง1,300เพื่อนๆขับเล่นได้สนุกได้ประหยัดน้ำมันด้วยกระจกปรับข้างไฟฟ้าเบาะเนี่ยเป็นลายมาสด้าเขาเลย นะครับ OEM สุดๆเลยแล้วก็เนี่ย ABS Airbag ด้วยนะครับเรือนไมล์สวยวิ่งมาแค่150,000เศษ รถ UK ส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้ C220 เราเนี่ยแสนเดียวเอง
แสนเดียวพี่
อังกฤษวิ่งน้อยเพื่อนๆวิ่งน้อยจริงๆนะครับนี่ฮะ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นเพจนะครับ ของเขาเองนะครับโลโก้บาร์โค้ดพวกเนี้ยนะครับหัวน็อตเดิมหมดเลยไปฟังเหมือนกันนี่ครับแผงประตูก็เรียบร้อยนะครับส่วนอังกฤษเนี่ยนะโชคดีอย่างนึงก็คือเขาจะขับขวาเหมือนเรา นะครับเรื่องของเรื่องมันก็เลยสะดวกเวลานำเข้ามาก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรแต่อย่างใดคอนโซลก็สวยสะอาดนะครับเนี่ยครับได้ความแบบ คลาสสิกอะนะครับหัวเกียร์นะครับเบาะผ้าลายเนี่ยของเขาเลยนะเพื่อนๆนะยันแอบขอบเล็กๆเนี่ยนะฮะเห็นไหมก็เป็นลายของเขาเลยนะครับสวยจริงๆนะครับ แถวที่2นะครับก็สวยสะอาดนี่ครับ สวยอะรถนำเข้านี่มันสะอาดสะอาดจริง ปอก
พอพับได้พี่
พับได้นะครับเห็นเก่งมือแล้วเมื่อกี้แล้วนี่รอเลยใช่ไหม สวยจริงๆนะครับ ปัดน้ำฝนหลังโลโก้ยังชัดอยู่เลยคิ้วนี่ไม่มีแตกร้าวเลยนิวเนาะถือว่าสมบูรณ์มากๆเลยเอาเปิดแบบไหนอะปุ่มกดเหรอ
เหมือนเบนซ์เลย
ดูดิ
เหมือนเมอร์เซเดสเบนซ์เลย
อย่างเท่อะUK Spec ครับโช้คอัพใช้ได้ไม่ล้าไม่ย้วยนะแล้วก็ตัวถังเนี่ยเดิมทั้งคันเลยเพื่อนๆเห็นไหม นะครับคันนี้ก็สวยสะอาดนะครับ โอเค
แต่ไฮไลท์เขาผมชอบนี่มากเลยปกติเราเห็นเป็นพลาสติกใช่ไหมพี่
คืออะไรฮะ ครับ
แต่ตัวนี้เป็นหนังหุ้ม
อ๋อไว้ดึง
ใช่พี่
ปิดเปิดอ่ะโอเค สวยจริงๆนะฮะโลโก้เนี่ยเพื่อนๆไปเช็คได้เลยนะครับรถนำเข้าจริงๆมาห้องเครื่อง สุดท้ายเอ้ยนิดๆแหมซันรูฟก่อนดีกว่า ขอดูซันรูฟซะหน่อยน้องนิวนะครับว่ารุ่นนี้ยังใช้งานได้อยู่นะอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ยังแรม โอเคครับน้องนิวปิดเลย นะครับเดี๋ยวพี่ๆจะทำความสะอาดสักนิดนึงนะฮะอาจจะยังมีอะไรเลอะๆกันอยู่นะครับ เพลนี้รีบนิดนึงนะครับภาษีเนี่ยนะครับ2569นะ2568ยังไม่ขาดนะครับแต่ว่าพี่พีต่อให้เรียบร้อยแล้วเป็น69เลยกันยาน่าจะเดือนหน้าถูกไหมน้องนิวห้องเครื่องสวยสะอาดแวบๆนี่ฮะ โลโก้สติกเกอร์เดิมเครื่อง1,300ขับสนุกนะครับนี่ฮะ จุดเด่นอยู่ตรงนี้ครับแผ่นเพจยังอยู่ครบ
MZ
ถูกต้องฮะนี่ครับผม
1,300 16 วาล์วพี่
อะไรนะ
1,300 16 วาล์ว
โอเคฝากระโปรงเดิม ทุกจุดมา หนึ่งรอบสุดท้ายกันแล้วมา Mazda นะครับ Demio เพื่อนๆนะครับรถนำเข้า UK Spec นะครับสเปคพิเศษเลยนะครับแล้วก็ซันรูฟน่าใช้เนอะน่ารักมากๆด้วยนะครับผม สวยจริงๆครับคันนี้ไม่แพงเพื่อนๆแสนกว่าบาท โอ้โหแบ่งกันไปใช้ครับพี่พีใจดีอยู่แล้วครับน่ารักจริงๆนะครับกับ Mazda นะครับ Demio นะครับผมนี่ก็เข็นถังกระติกไปแล้วฮะ วันนี้มีแคมปิ้งด้านหลังนะเพื่อนๆนะครับแล้วก็รถบ้านฝากขายเราเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ฮะก็เฟสแรกเนี่ยนะครับลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับมีคนจองไปประมาณ4ล็อกแล้วนะครับเพื่อนๆที่ต้องการจะฝากขายรถก็สามารถที่จะมาติดต่อพี่พีได้เลยนะจ๊ะ นี่ฮะ Mazda Demio ของเราไม่แพงเลย เปิดราคาเลยนะครับผม 165,000 บาทพอเพื่อนๆมารับไปเลยจริงๆคันนี้ 200,000 กว่านะรถนำเข้า UK และอีกคันหนึ่งเป็น Toyota Spacio คันนี้ก็สวยนะอันนี้ก็วินเทจเหมือนกันนะครับล้อแม็กก็สวยเหมือนกันนะครับเป็นซันรูฟเหมือนกันคันนี้เป็น slide on ทั้งบานด้วยฝากไว้ด้วย2คันนี้สวยๆกันเลยมีเซตติกด้วยนะครับรถนำเข้าพี่พีมีหลายคันเลยนะฮะมาฝากกันวันนี้ก็มีอะไรมาฝาก FC ไหม
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็ฝากโซนด้านใหม่ เหมือนเคยนะครับพี่ที่เราบอกกันย้ำเตือนไปหลายๆคลิปนะครับผม
เห็นบอกมีจองอยู่4ล็อกแล้ว
ใช่พี่
ใช่ไหมครับตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณกี่ล็อกอะเพื่อนๆก็ถ้าสนใจก็รีบมาจับจองกันได้
ใช่พี่เดี๋ยวนี้เราก็กำลังจะลงเพิ่มอยู่ ใครที่รออยู่ก็รีบเข้ามาจับจองกันนิดนึง
เดี๋ยวที่จะเต็มซะก่อนนะ
ใช่
รายละเอียดเดี๋ยวแจ้งให้ทราบนะครับในไลฟ์สักทีหนึ่งนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ